มาครับ สวัสดีคนดูครับกับผมช้างน้อยใน channel SIRLODCHONG เหมือนเดิม
There was a battle here.
มีการต่อสู้ที่นี่อ้าวมันย้อนกลับ
Armed soldiers against religious pilgrims.
มานี่ว่าใช่ป่าวะ แล้วก็มีอาวุธด้วย
The Order of Trinity.
พาคินิตี้หรือเปล่าเนี่ยเอาวะเอา EP ที่2นะอย่าลืมคนดูนะครับลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยเอ้ยแต่มันดีตรงนี้เกมนี้มันดีตรงนี้ ดีตรงที่แม่งกดสแกนหาของได้ พอกับนั้นเล็กน้อยเอาไว้ขายเหรอ เหมือนมันจะสามารถอัพไปทำอะไรได้สักอย่างเลยนะ
My son,
ลูกชายของข้า เอ๋ย
the Order of Trinity has received word that the Prophet's followers are building a great tomb
คณะของทรินิตี้ไ ด้ข่าวว่าผู้ติดตามของศาสดากำลังสร้างสุสานขนาดใหญ่ที่โอเอซิส
at an oasis outside Berea. But more upsetting,
นอกเมือง เบโลอา
while we thought they were building the tomb for their prophet,
แต่ที่น่าเศร้าใจยิ่งกว่าคือใน ขณะที่เราคิด
Trinity now believes he still lives.
ว่า พวกเขากำลังสร้าง สุสาน
We have learned he is preaching his heresy among the local citizens,
สำหรับ ศาสดาของเขานั้นทรินิตี้กลับเชื่อว่า ท่านยังมีชีวิตอยู่ในตอน
drawing more to him daily with his tales of how he
นี้ เราทราบมาว่าพวกมันกำลัง
conquered death. He is a liar
สอน
and a heretic,
เรื่องนอกรีต ของเขาในหมู่ประชาชน
claiming miracles that come only from the divine.
ในท้องถิ่น และดึงดูดให้ผู้คนเข้า มาหาเขาทุกวันด้วยเรื่องราวที่
You swore he was dead.
เขาเอาชนะความตายได้พวกนั้นมันหลอกลวงโดยอ้างชื่อของท่าน
Have you failed us? My
เอาละเราได้คัมภีร์มาด้วยว่ะ เฮ้ย
Whoa.
อะไรวะ ยีหนึ่ง กด E
The Prophet,
เพื่อ เผยชนะ
slain by the Order of Trinity.
ถูกสังหารโดยภาคีทิตี้นี่เองเอาเว้ย โอ้โหเอาละเอ้ยอ๋อทางไปต่อน่าจะหมดแล้วนะ สภาพนี้แบบมันมีโหมดถ่ายภาพป่ะวะเอาไปเป็นปกดีกว่ามั้ง เออ ได้ละรูปปกเรา อุ้ย กด
Damn it. That was too close.
เอาเล็งนี่แล้วยิงเหรอ เอ้าเรามีปืนเหรอวะเนี่ยเพิ่งรู้ ไม่ได้สังเกตไม่สังเกต
They're blasting their way in.
พวกมันกำลังระเบิดถ้ำ โอ้โหอย่าบอกนะ รู้สึกถึงความเหม็นของน้ำ ผมไม่รู้นะแต่มันน่าจะต้องเอาไว้ทำ
That wall looks weak.
กำแพงนั่นดูอ่อนแอ อ๋อพันปีนแน่นอน โอเค ไม่ถึงวะ เฮ้ย
There's water behind there. Should be able to raise the level if I break through.
โอ้โห อ๋อผมเข้าใจแล้วมันให้ปล่อยน้ำมา
Let's hope this works.
หวังว่าจะได้ผลนะ เออ ได้ผลอยู่ ไปต่อกด ปุ๊บ โอ้โห สุดท้ายแล้วไง ไปกด E เออ ไป กดคลิปว่ายน้ำเอ้ย เฮ้ย แม่งเป็นกับดักเหรอเนี่ยให้ตายสิ เป็นกับดักน้ำเลย ลาล่าเรา อะไรอ่ะทำไมมันหลังน้ำตกหรือเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงคนเดินข้างๆเลย โอ้มาถึงแล้ว
Stunning. We made it, Dad.
อ๋อเราทำได้แล้วพ่อ ไปนู่น อ๋อนู่น ด้านบนของสุสาน ตรงนู้นมันขึ้นอะไรไม่รู้อ่ะขอไปดูหน่อยแล้วกัน ฮึบ ฮึบโอเค ทำลายน้ำอีกแล้วสินะ
That sluice gate is holding the water back. I wonder if I can lift it.
มันขึ้นตรงเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่เลย โอ้ โหขอโทษด้วยนะครับที่เหยียบกะโหลกใคร เฮ้ยใจเย็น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  โอ้โห รู้น้ำมันขึ้นแค่นี้ใช่ไหม ต้องอันเนี้ย โอ้เข้าใจละลองดูนะ รอ เอาละเราจะโดยพร้อมกันเฮ้ยเป็นเกมที่น่าเล่นมากเลยว่ะเกมนี้ มันได้แค่นี้ เฮ้ย <laughs> ไม่ไปอ่ะ หรือว่าต้องยิงอะไรเปล่าวะ ไม่ใช่ละ ไม่ได้ ไม่มีแล้วนะน้ำที่จะปล่อย ต้องขึ้นตรงนี้นะน่ะตั้งหลักก่อน ปึ๊บปึ๊บเออ อ๋อ เออโน่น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 ตรงโน้นใช่เลย รอน้ำขึ้นรอน้ำขึ้น ใช่ปะ โอเค ไปไหนวะซ้ายขวาหน้าหลังทางนี้ นี่เหรอ อ๋อเนี่ย ไปละเอ้ยตรงนู้นมีของอะไรไม่รู้อ่ะ อยากไปดูจังไปได้ไหม หรือว่ามันจะต้องไปดูที่หลังวะเราต้อง กับดัก โอ้โห โอ้โห แต่ตรงนู้นมันมีของอ่ะ ลงได้ปะ ลงไม่ได้เหรอ เนี่ยมันมีของ เฮ้ยน่าผมว่าไปได้ปึ๊บ โอเคได้ ปึ๊บ เฮ้ย อะไรอ่ะแผนที่แสดงสิ่งสำคัญเอ้า ถือว่าคุ้มอยู่ถือว่าคุ้มอยู่ โอ้ยทำไมเสียงสะท้อนวะเพราะเราอยู่ในอุโมงค์นี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกด สามารถดูได้ไหมแผนที่ ดูไม่ได้วะ ไงตรงนี้มี นั่นแน่นั่นไง เอาทางเลยอย่างงี้ ไปกด E ก่อน ก็สบายสิอย่างเงี้ยเฮ้ยตรงนู้นก็มีอีก โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้แผนที่ไม่รู้วะเนี่ย โอ้นั่นไง
All right.
เอาว่ะ มันติดตั้งระเบิดเหรอเว เนอร์
They're almost inside.
โอ้มันกำลังเข้ามาแล้วชิบหายแล้วโอ้เดี๋ยวก่อน โอเค
My lord,
นายท่าน ของข้า
I ride at the head of a small army of the faithful,
มีกองทัพเล็กๆผู้ที่ศรัทธาพร้อมจะสู้
armed and ready.
เคียงข้างท่าน
And I have good news.
และข้าก็มีข่าวดี
We have located the tomb of the Prophet.
มาบอก คือเราพบหลุมศพ
We were attacked by madmen upon the road, wearing the Prophet's livery,
ของท่านศาสดา แล้ว พวกเราถูก โจมตีโดยพวกคนบ้าที่สวมเครื่องแบบของศาสดาระหว่าง
but they were easily bested. We allowed one to flee
ทาง และพวกนั้นก็เอาชนะได้อย่าง
and followed him back to the oasis.
ง่ายดาย
Whether the Prophet escaped death,
เราปล่อยให้คนหนึ่ง
or whether another now wears his mantle, it does not matter.
หนีและติดตาม เขาไปที่โอเอซิสไม่ว่าศาสดาจะหนี ความตายได้หรือไม่
All will perish inside,
คนอื่นจะสวม เสื้อคลุมของเขา
and it will become a tomb at last.
หรือไม่ก็ไม่สำคัญ ทุกคนจะพินาศไปข้างหนึ่ง มาเจอร่องรอยของบทพัฒนะอะไรอีกอะ ต้องไปนู้นน่ะน่าจะนี่แหละผมว่า ปึ๊บ เราคิดว่าน่าจะตรงนี้ ปึ๊บ เร็วๆมันจะระเบิดที่นี่ โอ้ยกระโดด เกือบแล้ว เกือบจากแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหเกือบไปแล้วอ๋อ โอเคมันต้องเหยียบ เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ปึ๊บ เออ แสดงว่านี่มันมี อืม เฮ้ยตัง เดี๋ยวดิ อะไรวะ มันให้เราทำตรงนี้อ่ะ คืออะไรอ่ะ น้ำก็หมดแล้วนี่ หรือว่าเราต้องเดี๋ยวนะ โอ้เข้าใจแล้ว ไม่เข้าใจ เห็นแล้ว ไม่เข้าใจว่ามันให้เรา เออ เพื่ออะไร เดี๋ยวผมขอดูแผ่นไม้นั้นมันเอาไว้ทำอะไร อ๋อผมรู้แล้ว เออนี่ไง เอากันไม่ได้หรอก โอ เค ผมคิดว่ามันต้องไปทาง นี่หรือเปล่าวะ น่าใช่นะ อืม ให้มันโดนหรือว่ามันต้องไปตรงนู้นวะ ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงนี้ไม่น่าได้ นี่ไปทำอะไรอ่ะ อ้าว ทำลายหมดอ๋อเอ้าอันนี้ยิงได้ด้วยเหรออ้าวเวรแล้วผ่านมาน่าจะหลายอันแล้วซะด้วย อ๋อโอ้รู้แล้ว เอ้ากูมาเกาะอะไรตรงนี้วะเนี่ย กดสเปกบาร์ข้ามไม่ใช่เลย มาแล้วราล่า
Found you.
เจอสักทีโว้ยเจอเหรอแต่ตัวเกมเพิ่งเล่นไปได้แค่ 1% เองนะ ใช่เหรอวะ
Empty.
เปลี่ยนเลย
It's empty.
มันไม่มีอะไร
No.
ไม่นะ
No. What did I miss?
เราพลาดอะไรไปวะเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ข้างล่างนั่นเวรแล้ว อ๋ออย่าบอกนะไปแอบในโรง
Set the charges!
เดี๋ยวระเบิด
The Prophet's tomb.
สุสานของผู้เผยวัดพัด วจนะเหรอ
After all this time.
ในที่สุดก็เจอสักที
And the artifact?
ของศักดิ์สิทธิ์อะ
Inside, God willing.
ข้างในตามประสงค์ของพระเจ้าหรือมั้ง
Open it.
เปิดมัน
Carefully.
แบบระวังระวังหน่อย นะ
Could be extremely dangerous.
มันอาจจะเป็นกับดักก็ได้เอาผิดพลาดแล้วไง
Who the hell are you?
แกเป็นใครเนี่ย
You're a smart woman.
เธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาด
I suspect you already know.
ฉันว่าเธอคงรู้อยู่แล้วแหละมั้ง
Trinity.
ทรินิตี้เหรอ
Where is the artifact?
ของศักดิ์สิทธิ์อยู่ ไหน
I don't know what you're talking about.
ฉัน ไม่รู้ว่าแกพูดเรื่องอะไร
Don't play games with me.
อย่ามา เล่นตุกติกกับฉัน
You led us to this place.
เธอพาพวกเรามาที่นี่นะจะบอกให้
Look.
ฟังนะ
It was empty when I got here.
มันมา ว่างเปล่าตอนที่ฉัน เปิด มัน
There was no body and definitely no artifact.
ไม่มีอะไรในนี้ ไม่มีของศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างเลย ไม่มีงั้นเหรอ ไม่มีใช่ไหมเอาดิ เวแล้วไง โดนเล่น
Get down!
ไปสิโว้ย ไม่มีก็ทำลายแม่งซะเลย เอามาละ headshot โอ้ยโดนยิงด้วยเนี่ย ต้องไปแล้ว โอ้ย เอามันโดนทับ ไม่รู้ว่าวิ่งมั่วตอนนี้ ไปเร็ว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  ไปฮีโร่ก็ขึ้นก่อน เอ้ยเดี๋ยวโอ้โห มึงไม่มีทางหนีทีได้ตั้งแต่ทีแรกเลยครับบ้าจริงต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว โอ้ โอ้โหโอ้โหเหมือนเป็นใจทุกอย่าง มันเป็นใจทุกอย่าง เฮ้ย ไป โอ้ ยไม่เฮ้ย เออ คือเกือบไปแล้วโอ้มันกระตุกเล็กน้อย
What's this?
แล้วนี่มันคือตาอะไรวะเนี่ย เอาว่าแม่งเอาเรื่องว่ะ คฤหาสน์ของครอปเซอร์เรียประเทศอังกฤษ
Jonah!
โจนาเหรอลอล่า นี่นะ
There's so much I need to tell you. I don't...
ฉันมีอะไรต้องบอกนายเยอะมาก
Did you find the Prophet's tomb?
เธอเจอสุสานของผู้เผยพระวจนะใช่ไหม
Yes, but I was followed.
เจอแล้วแต่มีคนตามฉันไป
What? By who?
ว่าไงนะใครกัน
They call themselves Trinity.
พวกเขาเรียกตัวเองว่าทรินิตี้
They tried to kill me.
พวกเขาจะฆ่าฉันด้วยอ้าวเวรแล้ว
What the hell is going on here?
มันเกิดอะไรขึ้นกัน แน่
You're starting to scare me.
เธอเริ่มทำอะไรฉันกลัวแล้วนะ
The tomb was empty, but I think they were looking for the divine source.
สุสาน ว่างเปล่า ฉันว่าพวกเขาคงตามหาวัตถุ ศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างอะสิ่งที่พ่อเธอตามหาน่ะเหรอ
The artifact your father was after?
There's more.
และยังมีอีก นะ
I found this symbol in the tomb.
ฉันเจอสัญลักษณ์ นี้ในสุสานฉัน
I knew I'd seen it before.
รู้ว่ามันเคยเห็นมัน
It was driving me insane.
มันทำให้ฉันแทบ บ้าเลย
That's when it hit me. I saw it here, in one of Dad's books.
และฉันก็นึกออก ฉันเห็นมันในหนังสือของพ่อนี่ไง
Listen to this.
ดูนี่ดิ
The lost city of Kitezh,
กิเทส เมืองที่สาบสูญว่ากันว่าหายไปในไซบีเรีย
said to have disappeared in Siberia sometime in the 12th century.
ช่วงศตวรรษที่ 12 นี่
Legend says that on the eve of the invasion by the Mongol horde, it sunk beneath a lake.
ตำนานบอกว่า ช่วงต้นการ ลุกรานของพวกมองโกมันจมลง ใน ทะเลสาบ
What does this have to do with the Prophet's artifact?
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผู้เผยวจนะ
The same symbol.
มันคือสัญลักษณ์เดียวกันไง
Lara!
ลอล่า
If the divine source is hidden in the ruins of Kitezh,
ถ้าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ในซากของคิ เทสหลับไหลอยู่ที่นั่นงั้นฉันต้องไป
waiting to be found, then I have to go.
To Siberia?
ไซบีเรีย เหรอ
Are you kidding me?
ล้อเล่นปะเนี่ย
Just think,
ก็คิดอีกที ดิ
if this thing could really unlock the secret of immortality,
ถ้ามันไข ความลับของความเป็นอมตะได้แล้วก็นะ
it would change everything.
มัน จะเปลี่ยนทุกสิ่งเลยนะ
Sickness, suffering, death,
ความเจ็บป่วยความทุกข์ทรมาน
gone.
ความตาย หายไปหมดเลย
Are you listening to yourself?
เธอได้ยินที่ตัวเองพูดไหมเนี่ย
Jonah,
โจนา
we've been through so much together.
เรา ผ่านอะไรด้วยกันมามากมายนายก็รู้ดี
You know there's more out there. This could be real.
I don't care if it's real.
เรื่องนี้อาจจะจริงก็ได้ฉันไม่สนว่าจริงหรือไม่จริง
I've lost too many friends.
ฉันเสียเพื่อนไปเยอะแล้ว
I don't want to lose you too.
ฉันไม่อยากเสียเธอไปด้วยพ่อไม่เคยโยงเรื่องนี้กับ
Dad never made the connection to Kitezh. He gave up everything for this.
คิดเทสแต่เขายอมเสีย ทุกสิ่งเลยนะรวมถึงเธอด้วยหรือเปล่า
Including you. Stop blaming yourself for what happened.
เลิกโทษตัวเองในเรื่องที่เกิดขึ้นเสียที
He made his own bed.
เขาล้นหาที่เองนะ
I can't give up on him.
ฉันยังไม่ยอมแพ้เรื่องนี้
Not now. It's all I have.
ไม่ยอม มันคือสิ่งเดียวที่ฉันเหลือ
No, it isn't! If you stayed still for 5 minutes,
ไม่ ถ้าเธออยู่นิ่งๆสัก5 นาที
maybe you'd see that.
เธออาจจะเข้าใจก็ได้เอาวะ เว้ยเลย โอ้แสดงบ้านลาล่าเราก็มีตังค์น่าดูเหมือนกันนะเนี่ย แต่งานอดิเรกคือชอบการผจญภัย
Jonah?
ลาร่าโจนา ใครกับกูต้องสู้ไหม โอ้โหแม่งต่อยกูเลือดกระเด็นเลย แม่งทิ้งบอมกู เอาละ
Lara!
รอล่ะ
Holy shit!
เวรแล้ว เอ้ยมันหนังสือไปแล้ว หยุดนะเว้ย
Drop the book!
ทิ้งหนังสือซะ อย่าบอกนะมึง
You can't stop us!
เธอหยุดพวกเราไม่ได้หรอก โอ้โหเวรละ
Shit, Lara.
เอาแล้วไงลอ ล่า
What are we gonna do?
จะเอาไงดีล่ะทีนี้
I led them to it, Jonah.
พว กเขาจะเจอมันเพราะฉันนี่เอง
If the divine source is real,
หาวัตถุ
we've got to find it first.
ศักดิ์สิทธิ์มีจริงเราก็ต้องตามหามันให้ได้ก่อน
Siberia it is then.
ไซบีเรียสินะ โอ้เราก็มาเจอกับไอ้อ้วนนี่ เข้าใจแล้ว แล้วเราก็มาเจอเนี่ยคือมาแล้วฉากหิมะที่คุ้นเคยต้นเกม ล่อไป2 EP เลยกับประชาปัจจุบัน ได้ยินไหมเนี่ย ฉันไปถึงที่หลบภัยได้นะ
Jonah?
โจนาละ โหหนาวสั่นแล้ว
Jonah, if you can hear me,
ได้ที่จัดเลยก็ได้
go back.
กลับไปเลย
Please don't try to find me.
ไม่ต้องตามหาฉัน หนาวหนาวหนาว ปากสั่น
I need to do this alone.
ฉันจะจัดการที่เหลือเอง
Got to find shelter.
เฮ้ยต้องหาที่พักซะแล้วไปแล้ว Survivor เด้อเอาไป เวไป ไปเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ หนาว
Keep
เฮ้ย
moving.
โอเคต้องไปต่อ โอ้หิมะครึ่งตัวเลยอ่ะมา ดู
Come on.
เร็ว สิ
You can do this.
ต้
Move.
องรีบไปต้องขยับร่างกายเข้าไว้ ไปแล้ว
An old camp.
เอ้ยแคมป์เก่าแล้วเนี่ย โอ้ยอะไรอ่ะไม่ขีดปะน่ะ
Okay.
มึงจุดไฟได้ ด้วยเหรอหิมะอย่างเงี้ยนะ
Got to start a fire.
โอเคจุดไฟได้ก็จุดได้คุณเชื่อต้องการที่ เฮ้ย โอ้นู่นต้องไปหาอุปกรณ์ในการทำแคมป์เอ้ยอ๋อนี่ไม้ โอเค หนึ่งอัน
Okay, this might work.
นี่น่าจะใช้ได้โอเค
Not enough to last the night.
เดี๋ยวต้องเอาเพิ่มเหรอคืนนี้คืน เดียวไม่พอต้องเก็บอีก
Need to gather more.
โอ้มีเนื้อด้วยเอาข้างบนนู้นก็มี
Dry enough to burn.
อะไรอะแคมป์บ้านต้นไม้
I hope. Fresh kill. No meat.
เอาเวนแหละแม่งมีเนื้อ โอ้ย
Back to camp.
ต้องกลับไปที่แคมป์ก่อน ก็ยังไม่ได้อัพ skill เลยนะ แล้วลมแรงที่มันจะจุดยังไงวะ
Move, damn it.
รีบไปหน่อยสิก็รีบอยู่โอ้โหโอ้โอ้โอ้ตาย โอ้ หนาวหนาวหนาว มันก็จุดแคมป์ได้เว้ย เจ็ดโอ้โห อยากอาบน้ำลาล่าบอก เออ
Scouring the ruins of the mountains.
ให้ค้นหาซากปรักหักพังเจอหาของ
If the artifact is here,
ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั่นเราได้เจอ
we'll find it.
กันแน่
And what of the Remnant?
แล้วพวกเลดเลมล่ะ
They continue to resist us,
พวกมันยังต่อต้านเรา อยู่
but we'll have the situation in hand soon enough.
แต่เรา ควบคุมทุกอย่างใน อ๋อเราจะควบคุมทุกอย่างในไม่ช้าดี
Good. Trinity has faith in you.
ทรินิตี้เชื่อใจคุณมากทรินิตี้กันนะ
Trinity.
โอ้พอได้ยินทรินิตี้ทีนี้ไอ้นี่เลยวะ หายหนาวซะแล้ว อุ้ย อาวุธใหม่แล้วเหรอ
Going to need a stronger bow.
ต้องใช้ธนูที่แข็งแรงกว่านี้ว่ะโอ้เราก็เปลี่ยน ชุดได้ด้วย
I wish this pain wasn't so familiar. Like looking an old enemy in the eye. It wants to take me down.
ตอนนี้มีแต่ธนูเห
It wants me to just lie down and die.
รอ อันนี้คืออะไร
But I won't. I can't. There's something here. There must be, or Trinity wouldn't be in this snowy hell.
โอ้นี่ไงของไม่ พอ
I just hope that Jonah is okay.
ผม ได้นี่ว่ะ
That he found a way back.
อัปเกรดแม่งเลย
I just couldn't risk having him with me.
โอ้ต้องไปหาของ
Not again.
ฟาร์มกันยาวๆ
The pain of losing him, that would be too much to bear.
อย่างนี้ เฮ้ยเรามี เสื้
This is my path,
อผ้าอะไร อ่ะ
and mine alone.
คนไปก่อนเฮ้ยชุดเท่แต่อ๋อตอนนี้คือชุดที่เราใส่อยู่ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้คือ assassin เหรอ โอ้โดนนานจังวะ โอ้ มาดูหน่อย เฮ้ย มันไม่ธรรมดานะชุดแรกอะ โอ้โหอยู่ในที่หนาวมันต้องใส่ชุดรัดกุมหน่อย นี่เหมือนชุดที่เราใส่โอ้ยนี่ชุดนี้อ่ะ โอ้การยิงดูบางครั้งจะไม่ลดจำนวนลูกศรที่มีอยู่อ๋อมัน สัตว์ไม่ใช่นักล่าจะกลัวน้อยลงทำให้ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย เริ่มฟื้นฟูพลังชีวิตเร็วขึ้นเมื่อได้รับความเสียหาย การยิงบางครั้งไม่ลดจำนวนลูกกระสุน เพิ่มจำนวนกระสุนพิเศษทั้งหมดที่นำติดตัวไปได้ อันนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่ เอานี้ก่อนอ่ะนี่แหละไป เอาเผา เอ๊ะ เฮ้ยจับจัดช่องเก็บของ อุปกรณ์ก็สร้างไม่ได้เราต้องหาไม้หาอะไรอีกโอเคงั้นผมขอปิด EP ไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวพีหน้าเราไปต่อดีกว่าต้องไปล่าซะแล้ว มี skill ด้วย ต่อสู้ประชิดตัวและการรักษาการล่าการตัวรอด การสำรวจเงี้ยเหรอ อ๋อได้พีมากขึ้นสร้างระเบิดจากของน้ำมัน คอสความเสียหายที่ถูกยิงก็จะเป็นฆ่าศัตรูในขณะที่ซ่อนตัวจะเก็บ30 เออคือได้ไม่ต้องค้นตัวเงี้ยเหรอโอ้ stealth mode แจ๋ว อ๋อรับได้แค่นี้เหรอโอเค ไปผมขอปิด EP ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคนดู EP หน้าเจอกัน อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ช่องด้วยนะครับผมเจอกันครับผม
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.